มามาไปเรเบลเลยไปเรเบลเลยเยอะเยอะแล้วไปไป
มึงฟังกูนะยังไงหลังลีมันต้องอยู่วันนี้มันไม่ไปแน่เพราะ
ไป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 เรเบลไปเรเบล
โอเค
ไปเรเบลไปเรเบลมันดูเนี่ยเกือบสุดจอ ต่างกันเยอะจัด พอผมครึ่งจอ
ตีคือรถเอาปืนยิงมันก่อนคือรถปืนยิงมันก่อน
ไอ้แถวบ้านโอโม่ไหม
คือรถเอายิง
ผมออกจากบ้านโมแล้วแต่นะกับพี่ก๊อตอยู่
อ๋อโอเคโอเค
พูดกูยิ่งพอไอ้
อันนี้กูนอนหรือสลบวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ได้เว้ยทุกคนทุกคนทำดีแล้วเพื่อน
แต่พรุ่งนี้ถ้าถ้ามันเล่นแบบนี้ก็ค่อยพรุ่งนี้มึงก็เอาเอาบทเรียนตรงเนี้ยมาเซตใหม่เอาดีๆใหม่อ่ะว่ามันไม่ได้คือตอนเนี้ยตอนเนี้ยเราอ่ะสกอร์เราตาไอ้เรานำอยู่เยอะเว้ยยี่สิบแต้มซึ่งมันเป็นไฟหนึ่งเลยอ่ะต่อให้มันเล่นแบบเนี้ยมันก็มันก็ไม่ได้ ได้เปรียบเพี้ยเราแค่แค่รอไปเล่นพรุ่งนี้ใหม่
ชิโร่อยู่ไหน
ไอ้แค่นี้
สามไฟอ่ะมันน่าจะคืนเราได้อ่ะดูมันอุ้มได้คนน้อยเลย
เอาอุ้มหน่อยดิ
ไฟ
ที่เราอ่ะเรามาครบอ่ะเราก็ไหวแค่นั้นเอง
ใช่ก็ครบอ่ะ
มันรถพังไอ้เต๋ตรง เขาโนกเขาโนก นกโนกอ่ะเลเวลอ่ะ
พี่เซิร์เราจะไฟอีกไหมหรือว่า
ต้องไฟต้องไฟ
เราจะรวมต้องไฟ
ไม่ไม่มึงเอา
มึง ไปทิมหน้าบ้านมันกูไปทิมหน้าบ้านมัน
ตอนตอนเนี้ยมึงไปหามันให้เจอเลยจ้องตามันอ่ะจ้องตามันอ่ะ
หน้าคุกหน้าคุกกูเจอมาหน้าคุกกูเจอหน้าเดเบล
เก่งการเก่งการอุ้มกูอยู่ไหน
ตอนนี้เราบวกไม่ได้ไง
กูไม่น่าคุก
ไม่ตอนนี้ประมาทไม่ได้
กูกูยิงตกแล้วเตะยิงไหม
พวก
ตียิงไว้
ดึงมันก่อนอ่ะ ตอนนี้นะเพื่อนยังไม่ออก
เราจ้องตามันหลังรีมันต้องเข้าป่ะพี่
เข้าดิ
แต่ก็ใจเย็นนะเพื่อนเราอยู่ในตู้ปลา
เด้งคุกเด้งคุก
ใช่
ไอ้เซิร์ฟพยายามรวมคนนี้กูไอ้ตีจะพยายามจ้องตามัน
ดูไปหน้าบ้านมันดูไปหน้าบ้าน
ไอ้ตอนเนี้ยตอนเนี้ยใครอยู่ในคุกมั่งกดกดบอลดิ ไงเนี่ยเอออะ หน่อย
ตู้ปลา
ตู้ปลามีสามคนสาม
คนเหรอกี่นาทีพี่
ผมเหลือสองสี่
สี่นาที งั้นงั้นทั้งหมดมาหน้าคุกก็ได้ปะ
ไอ้เป๊ปนับคนนี้ไอ้เป๊ปนับคนที่ขาดใครเนี่ยในเนี้ยมึงนับที่รายชื่อมีกี่คนในวอลอ่ะ
หน้าคุกเลยเราอ่ะที่เหลือทั้งหมดอ่ะมาหน้าคุกมาหน้าคุก ไหวไหวก็คนเท่านี้มึงไม่ต้องกลัวเหี้ยอะไรแม่ง เกาะอะไรพร้อมแล้วใช่ไหมเกาะยาไม่มีใครใครหายนะใครขาดนะ
กูขอไปรีก่อนได้ไหมพี่
ขอเข้าเลเวลได้ไหม
เดินไปด้วย
มามาหน้าคุกก่อนได้
เลย เลยกูแวะเลยเลย มีกูกับลุงเดี๋ยวไปที่หน้าบ้านให้
ไม่ไม่มึงมาหน้าคุกก่อนมาหน้าคุกก่อนถ้ามึงโดนอ่ะมึงยังโดนอุ้มไม่ได้ไงแต่ถ้ามึงไปเรเบลมึงโดนมันอุ้มได้เลยมาหน้าคุกก่อน รวมไว้หมดแล้วก็ไปรีทีเดียว
เนิร์กหนึ่งที่ไม่มีวอลพื้นเป็น
ได้อยู่ชิโร่
ใหญ่กลุ่มใหญ่อยู่หน้าบ้านมันเซิร์ฟกลุ่มใหญ่
มึงไม่มึงฟังนะมึงมึงฟังนะมึงไม่ต้องคิดอะไรเยอะเว้ย มึงไม่ต้องคิดอะไรเยอะตอนเนี้ยต่อให้มันไม่มาก็ไม่เป็นไรถือว่าเราอ่ะได้แก้ในสิ่งที่มันจะตีแต่จุดอ่อนเราเว้ยเราต้องทำจุดอ่อนเราให้แข็งให้ได้ถือว่าเป็นการซ้อมด้วย ฝึกไปในตัวถือว่าดี เราต้องแก้ไปให้ได้แพ้ไม่เป็นไร
ตรงต่อเวลาไอ้เหี้ยท่องไว้ตรงต่อเวลา
มาแล้วมาแล้วกูชิมแล้วบ้าน
แป๊บนึงนะเพื่อนแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเพื่อนในวอลเรามีอยู่สามสิบหกนะครับแต่ที่ไม่อยู่ในวอลแล้วอยู่ในรายชื่อที่ที่มาน่าจะเป็นป่าไนท์กับน้องเนิร์กนะเป็นสามสิบแปด
อยู่เนิร์กอยู่ผม
แล้วป่าไหนอ่ะ
แค่เนี่ยแค่เนี่ยชื่นใจแล้ว
ป่าไหนอ่ะ
คนรับ
ป่าไหนมานะเมื่อกี้นะ
ป่าไนท์มาอยู่ในคุกอยู่เลยครับเมื่อกี้
บ้านเสาร์อาทิตย์เก่าบ้าน
ใครนะตอนนี้นะอยู่ใครเปล่า
จับก่อกวนอะไร
บ้านล้างอะไรเออ
ส่งไม่ได้นี่โทรศัพท์
บ้านล้างเลย
กดกดกดวอลเวลาคุกนี้ใครใครมีเวลาคุกก็กดวอลหน่อย
ตำรวจกำลังจะตีบ้านมันนะ พวกเราเตรียมตัว standby นะพวกเราเตรียมตัว standby
กดกดวอลหน่อยเวลาคุกมีใครมีเวลาคุกไหมกดไว้หน่อย โอ้ยพร้อมจัดไอ้ โอเคโอเค
แกงมัน
มามามา
เล่นจัดอะตอนเนี้ย
แก๊งมันไฟใหญ่อยู่โฮมโปรนะพี่
ไฟใหญ่ใครอะ
เบ้า
ตอมบอล
ย่อยแก
ตอมบอล
ไม่ใช่เรา
ตีกับไปนี่
ขอสองนาทีได้ไหมผมมีเวลาคุกแค่สองนาทีอ่ะสองนาทีนะสองนาที
มาหน้าคุก
สองนาที
มาหน้าคุกมาหน้าคุกเรามากันครบยังหน้าคุกอ่ะ
ไปครับ
นี่เป็นรับมาติดไปไหนอ่ะ
มามามาไปเรเบลเลยไปเรเบลเลยเยอะเยอะแล้วไปไป
มึงฟังกูนะยังไงหลังรีมันต้องอยู่วันนี้มันไม่ไปแน่
ไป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 เรเบลไปเรเบล
โอเคพี่เปิดตัวมันดูไป
ไปเรเบลไปเรเบลทั้งหมดเนี่ยตรงหน้าคุกไปเรเบลไปรีของเอาพร้อมแบบสุดเลย
เอากันเลยนะ
แต่แต่ต้องมีแต่ต้องมีคนเล่นปืนช่วยช่วยช่วยจริงว่ะปืนบนรถ
ใครที่กระเป๋ารู้ตัวว่าจะหมดอะไปครับเลย
มึงไม่ต้องรอให้มันหมดแล้วมึงค่อยทำ
หยิบห่อด้วยนะหยิบห่อด้วยนะ
ไอ้แรกวอครึ่งจอยังเกือบชนะไอ้สัตว์มันต้องชนะแล้วไปเนี่ย
ครับทุกคนทำดีครับทุกคนทำดี
พวกมึงยัง
ไอ้แก้มือ
ไห
ไหวไหวทุกคนไหว
เรายังไม่โดนใบแดงเราก็ได้แก้มือเสมอ
พาพาพาเพื่อนมาพาวเลยก็ได้นะพี่
ไม่หมดนะไวนะเว้ยไม่มีใครแบบแวะเติมลงน้ำมันนี่อะไรอะมาให้หมดเลย เบลอะมาหน่อย
ไปแล้วอยู่ตรงชายหาดแล้ว
ไหนวะ
เนี่ยปิดปั๊บจะระเบิดนะไฟไหม้นะ
ข้างหลังเองอีกฝั่งหนึ่ง
จริงเหรอไอ้เหี้ยแค่ผมเห็นไฟไหม้ก็เมื่อกี้ผมถอยออกมาผมไม่เติมเลยอะ
ฝั่งไหนวะอีกฝั่ง
เฮ้ยเสียวเสียว
ฝั่งตรงข้ามอ่ะ
ร้อนมาเถิบรถให้หน่อยมาจอดขวาง
กินนิ้วตี
รถไม่ได้
โอดี้โอดี้โอดี้ไฟเอาให้พี่หน่อย
โอดี้ขอลั่นนะไอ้ดี้น้อง
วันนี้เขาบอกว่าไอ้เหี้ยเป็ดสั่งชุบอย่างเดียวเหรอไอ้เป็ดไอ้สั่งสั่งสั่งเก็บตัวชุบอย่างเดียวเหรอไอ้เป็ด เพื่อนไม่ชุบกันเลยอ่ะไอ้เหี้ยเขาบอกกูมา ไอ้เป็ด
มันไม่มีมันไม่หนี
ไอเป็ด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 
อ่าแพ้
กูว่ากูว่าหน้าที่มึงใหม่แล้วมึงลั่นดี จังหวะที่เพื่อนชอบเล่นแยกไปลุมตัวเดียวมึงบอกมึงคอยบอกเพื่อนนะให้เข้ามา
คอยบอกเลยว่าให้ชุบให้อะไรอ่ะ
หมาป่าต้อนแกะ
หมาป่าตอนแกะคอยบอกมันหน่อยพวกมันน้ำลายยืดบางทีอ่ะ
โอเคครับพี่ได้ได้พี่ชาย
ชอบลุมเยอะเกินอ่ะมึงช่วยบอกเลยดิบางทีแบบชอบลุมมันสี่คนอ่ะสี่หนึ่งอะไรเงี้ย
รีบไปไหนอ่ะ
ปลายไฟอ่ะมึงคอยเตือนสติพวกอยู่ปลายไฟอ่ะแบบเล่นแบบเศษอ่ะ
พี่ไหนพี่มายัง
เอาเนี่ยตู้นอกเนี่ย
ข้างหน้านิดนึงออกมาลงหน้านิดนึง
อยู่ตู้นอกเนี่ยพี่
เออรอบล่าสุดแปดคนนะผมว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นอ่ะด้วยความที่คนมันน้อยด้วยมันก็ได้อุ้มน้อยด้วยแหละมั้งลุงมันก็เลยเออน้อยอะมั้ง ประมาณยี่สิบกว่าเคส แปด
มันช่วยได้ยังไงตอนเรา
ไอ้ตอนบอกชุดหมอชุดขาวกำลังมาขอ
ใครเสร็จแล้วไปรวมตรงไอ้นี่นะตรงลานไอ้นี่นะทะเลทราย
ชุดสองชุดสองชุดสอง
แต่ถ้าเราจะลงเล่นใช่ไหมพี่ผมเห็นตั้งแต่วันแรกละพอเราแบบจะถอยมากรุ๊ปใช่ไหมพี่มันลงปุ๊บมันวิ่งชนเราเลยทุกรอบมันวิ่งชนเราก่อนเลยอันดับแรก เราแบบกรุ๊ปยังไม่ยังไม่ทันลงยังยังไม่หมดอ่ะลงเราพวกเรายังลงไม่หมดทุกคนนะพี่มันวิ่งชนกันแล้วอ่ะ มันมายืนเราหน้าเราอ่ะพี่เราต้องแบบรีบลงอ่ะพอมันลงพอมันลงปุ๊บมันชนเราเลยอ่ะ
นี่ไปไหนโอดี้
โอดี้
แคสเหรอ นี่มันเข้าแคสปะ
ลุงยังอยู่ปะลุงลุงยังอยู่ปะ
บ้า
ยกไหนลุง
ไม่กูมาเลเวลแล้วมาเตรียมของเนี่ย
มีแค่กูคนเดียวสินะไม่เป็นไร
คือผู้เสียสละครับ
สองแก๊งตีนะ
ขอเรื่องนะ
คู่นะ
คือจังหวะไอ้หน้าบ้านที่พี่เซิร์กบอกให้ตามพี่เซิร์กอะไอ้เด็กกูขอร้องเลยนะมึงอย่าพูดแทรกขึ้นมาเลยไอ้เหี้ยพอมึงพูดแทรกกับเพื่อนตามพี่เซิร์กไม่ทันนะเว้ยกูขอเรื่องนี้เลย
มีแบบนี้ด้วยนะไอตอนไฟอ่ะ ตอนไฟคนที่ชูบอ่ะมึง มึงกดตะโกนดีกว่ากดวอนะจะบอกให้มึงกดวอมึง
จุกมารับหน่อยพี่จุกพี่จุกมารับหน่อยรถหาย
ง่ายนะ โผล่ขึ้นมา
กดวอเพื่อน
ถ้ามึงจะกดมึงก็กดทีเดียวมึงกดทีเดียวพอมึงอย่ากดค้างไว้กูเห็นมึงกดค้างกันตลอดทุกคนเลย
ใช่ครับใช่ใช่
พูดด้วยว่าชุบใครชุบซ้ำเยอะชิบหาย
เออไปเมื่อกี้แบบ
หนีมันจะหนีมันจะหนีมันจะดิดหนี
นี่ไหนวะดิ
เนี่ยพี่จุกอยู่ไหน
มองตามไปพี่แค่แค่พี่มองตามมองเห็น
มันได้ศพเราศพหนึ่งใครวะศพใครวะ
ไม่มีนะ
ศพหนึ่งอ่ะ
ตำรวจเปล่าพี่
มีมีมีศพหนึ่งห่อศพอยู่
พี่ไหนนี่พี่ไหนเขาไม่อยู่นี่ใช่ปะ
ใครกด
อยู่ในวอลปะพี่
ก็มีแค่ป่ากับเนิร์กอะที่ไปอยู่ในวอลอะ
ได้กับโอ้ยเนิร์กอยู่
เล่นอยู่กับชิโร่
เบลลี่อ่ะพี่เบลลี่อยู่ปะ
ศพพี่ไหน
เฮ้ยมึงมึงลงควักอาวุธให้หมดเลยแล้ววิ่งชนมันเลยรอบนี้
ตอนนี้คือพร้อมจัดมีแค่ว่าเล่นก่อนรีหรือว่าจะเล่นหลังรีแต่ถ้าหลังรีโอกาส
ปัญหาเยอะ
แต่ก็แต่ก็ช้อยก็คือต้องเล่นบ้านมันอยู่ดีอะไอ้พวกนี้ก็คือตุ่นอะพวกเฮีย
แนะนำนะพี่ต้องเล่นก่อนเพราะหลัง
ไม่มีตำรวจบอกให้นะไม่มีตำรวจไม่มีตำรวจตำรวจโดนหมอโดนของก็ไม่ให้ชุบด้วย ไม่มีตำรวจ
แล้วแต่เซิร์ฟมึงไหวมึงคิดว่าไหวก็เอา
เลยตอนเนี้ย
ระเบิดมาด้วยนะ
เคส
มั่นใจตัวเองเว้ย ว่าเราอ่ะ ไหว
ก็คือน้องๆเขาไม่เล่นที่อื่นนอกจากที่บ้านเขาเลยอ่ะมันลุงลุงบอกว่าลุงไม่อยากเล่นบ้านมันอ่ะ
แต่ได้หมดได้หมดได้หมดมึงคิดว่าไหวก็เอาถ้าไฟเราแข่งจริงอ่ะเราสู้ได้หมด มึงต้องวางแผนการขึ้นบ้านดีๆอ่ะ
เปิดปิดประตูก็เซ็งอีก
แน่บอกเลยมันทำแน่
ไม่เว้ยไอเปิดปิดประตูอ่ะเป๊ปฟังกูนะ มึงยืนอยู่แค่ข้างๆพอมึงไม่ต้องกดวิ่งทะลุเข้าไป มึงอะกดวิ่งชนบ้านมันไปเลย
ตอนแรกมันเออเข้าใจครับขอโทษครับ
ไอ้เหี้ยมึงไม่จำเป็นต้องเข้าบ้านมันก็ได้เว้ย
อีกอันหนึ่งลุงที่เราที่ถนัดที่สุดไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัยก็คือไปอยู่ตรงเขาหน้าบ้านแม่ง
เออเอาดิก็ได้ก็ได้มาดิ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  มาเลยมาเลยมาเลย แบบเนี้ย work แผนเนี้ย work
มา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 
แผนเนี้ย work แผนเนี้ย work จริง จ้องหน้ามัน
ออกมา ก็เหมือนก็ก็เหมือนเล่นเนี่ยไอ้เหี้ยก็ไอ้คุย รอไม่ออกมาไม่งั้นไม่ได้เล่น
เออ
สูตรเดียวกัน
ไหนบอกเพื่อนด้วยนะทางไหนบอกเพื่อนด้วยทางเดียวกัน
บ้าน บ้านคึดบ้านคึดคุยอ่ะ
ไปก็ไปเนี่ยทางตรงเลยมันอยู่บ้านแล้วไม่ต้องอ้อมไม่ต้องอะไรเลยเนี่ยไปเลยเข้าเมืองเนี่ยเข้าเมืองเส้นไงเมืองไฮเวย์คุกน่ะ
เหลือเหลือใครไม่ออกตู้ปลาบ้าง
เพื่อนมาบ้านโคอีบ้านเลยเซิร์ฟเพื่อน
เออเข้าไปไปตรงนู้นก็ได้เจอได้นี่ออกสายก็ได้ออกสายก็ได้
ซ้ายมึงก็ผ่านบ้านมีวีซี
เออ
อันนี้เหลือห้านาที
มันออกได้ป่าวะ
ไปไหนแล้วมันไม่ไปไหนแล้วพวกมัน
มันออกได้ป่ะกูจ้องหน้ามันอยู่นะ
ต่อดิ
ต้องเข้ามาครับต้องเห็นต้องต้องไม่เห็นกันสามสิบนาที
มันก็ต้องเข้ามาต่อ
อ๋อขอขอแวะเติมน้ำมันปั๊มมีวีซีแป๊บนึงนะ
มันมาไล่กูแล้วนะเซิร์ฟ
กำลังไปช่วยไงลุงนี่ใครโดน
แกมึงเติมคนเดียวไปเลยเดี๋ยวปั๊มระเบิดอีก
ครับคิดว่าป่า
ป่าป่า เอ เอฟ เค เหรอ
ทราบเลยครับ
นี่แกก็เข้าคุกออกคุกมาเรื่อยๆนะลุงตอนนี้ผมอยู่ในตู้ มันไล่ช่วยเพื่อนอยู่นะ
แต่แกกดเคสอยู่แปลว่าแกก็ยังอยู่จอแหละ
เอออยู่อยู่อยู่เออใช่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 
พี่
มาไม้หมดนะไม่มีใครห้อยท้ายนะอันนี้คือสถานะที่แบบพร้อมสุดๆแล้ว
น้ำมันแป๊บนึงนะ
ไม่มันมีบางคนยังไม่ออกจากตู้ปลาไม่ใช่หรอ
แก๊สพี่พี่อยู่ไหนกันอะ
สี่นาทีครับลุง
หน้าบ้านมัน
เหลือเหลือใครเหลือเชอรี่คนเดียวป่ะหรือว่าเหลือใครอ่ะ
ใช่เหลือพี่คนเดียว
เขียวใครนะมันอยู่ข้างบ้าน
เท่ากับว่าเราขาดสองนะขาดสามขาดสองนะ
แก๊สผมกำลังขับไปกำลังไปกำลังไป
มามามาไม่เราแค่จ้องหน้ามันยัง
อุ้ยเฮียอย่างเยอะเลยสัตว์มาตามกูโคตรเยอะ ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลย
พวกเราครับ
ใช่เหรอโอเค
ใช่
มันเห็นเราแล้วพี่มันเห็นเราแล้วพี่
ไม้หมดไม้หมดไม้หมด
แล้วนะ
มันเห็นเราอะดีแล้วมันจะได้ออกไม่ได้
ไอ้ไฟนะรอ
หน้าบ้านนู้นไหมหรือฝั่งนี้
ไปก่อนนะมา
เซิร์ฟมึงต้องตัดสินใจเด็ดขาดนะว่ามึงมึงต้องเอาก่อนรีนะไม่งั้นเราเราไม่มีรถไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะ แล้วก็เราก็ต้องแยกกับมันอยู่ดีนะ
ไม่ไม่มันก็แบบเดิมไงพี่ตีแล้วก็ส่งคนไว้แล้วเราก็ไปไปนี่ไง
อ่ะเดี๋ยวพี่อยู่ให้ไม่พี่อยู่ได้พี่อยู่ได้พี่อยู่ได้
กูกติมีเวลาคุกนะแต่กูจะพยายามไม่ตายนะกูพยายามไม่ตายนะ
ลุงห้ามตายอัวตายได้อัวไม่มีนี่
ไม่ใช่
ไอ้อัง
กูมีเวลามึงก็มีเวลาคุกเหรอเต๋
ใช่
อ่ะแล้วมึงทำไมมึงตายได้อ่ะ
ว่าอัวอัวไอ้นี่ไงเป็นมือปืนไงอัวจะกลับมาช่วยเพื่อนไงหมายถึงว่าอัวจะเฝ้าให้ไง
ไม่ตอนเนี้ยเราห้ามตายไม่ใช่หมายถึงถ้าบวกกันน่ะเราห้ามตาย
อ่าใช่ใช่ใช่ห้ามตาย
เขาบอกตัวไปแล้วนะให้
ไม่ตายอัวเป็นปืน
อ่ะพี่วินเทจแป๊บนึงนะพี่
มาหน้าบ้านมันนะ
เราขาดเยอะนะเซิร์ฟจ้องไว้ก่อน มึงไปรับวินเทจที่ไหนไอเป็ด
คนน้อยเลย
เดี๋ยวกูไปรับวินเทจเอง
นครบาลครับลงมานครบาล
เดี๋ยวกูไปรับเองเดี๋ยวกูไปรับเองเดี๋ยวกูไปรับเอง
ให้ลุงไปรับเป็นกับมัน
ได้ได้ได้
กูมีเวลาคุก มึงยังมีประโยชน์อ่ะ
น้อยน้องเหมือนกัน
โอเคครับ
มันมี
บอกบอกบอก
ฟังกูนะ
บอกบอกให้มันส่งโลมาให้กูดิ
ไฟขอบ้าบ้าอย่าเสียความมั่นใจ
เฮ้ยใครยังมาไม่ถึงพูดดิใครยังมาไม่ถึง
ไม่ต้องคิดได้เยอะปลดปล่อยแค่นั้น
คิด คิดเยอะเปิดปวดหัวเล่นเอามัน
แป๊บนึงแป๊บนึงใครยังมาไม่ถึงบ้างตรงตำแหน่งไอ้เซิร์กอ่ะพูด มาครบนะ มึงดูดิว่าคนน้อยปะ
ไอเป็ดไปรับพี่วินไม่เหรอพี่
ไม่ผมมาแล้วลงไปรับแทนเราเมื่อกี้
ห้าสิบคนห้าสิบคนตอนนี้ห้าสิบคนไม่น้อยไม่น้อยห้าสิบ
บอกมันส่งโลมาให้กูดิ
ลงไปแล้วครับลุงผมส่งไปแล้วครับ
กูว่าเราต้องมีเราเราไม่จำเป็นต้องปิดปิดจอของกูเว้ยเดี๋ยวกูว่าเราต้องมีสัญสัญไอเนี่ยรหัสมอสอะแบบปลาทูแม่กองก็คือมาสองทุ่มเลย น้ำพริกน้ำพริกยายบนเนี่ยไอ้เหี้ยมาทุ่มหนึ่ง
อันนี้หิวหรือเปล่าเนี่ย
แม่มึงอยู่ตรงไหนนะบ้านเสาร์ที่ตรงไหนวะบ้านเก่าหรือบ้านใหม่ ไฮวินเทจ
พี่ติไปคิดมาดิอะไร
วินเทจ
พี่ติ
วินเทจอยู่บ้านไหนบ้านบ้านเก่าหรือบ้านใหม่